In five hundred meters, at the roundabout, take the second exit and stay on State Highway one heading to Taupo. Exit the roundabout onto State Highway one. Continue on State Highway one for eight kilometers.
Yeah, Tokoroa. Tokoroa is the next town after the Tower Road.
เหรอ
Mm.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete and Da นะคะ ค่ะสำหรับนะคะวิดีโอนี้ค่ะก็จะเป็นนะคะขับรถเที่ยวเกาะเหนือนิวซีแลนด์ อี พี สอง นะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะคะสองข้างทางสวยๆนะคะ ก็จะอธิบายนิดนึงนะคะว่าหลังจากที่ออกจากจุดนะคะจุดเมืองใจกลางเมืองก็คือเมืองโอ๊กแลนด์นะคะออกมาอ่าแล้วก็จะผ่านเมืองนะคะอ่าฮามองทันนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็จะจอดพักรถนะคะจุดจอดพักรถก็จะมีนะคะ Tirau นะคะที่เรากำลังจะจอดพักนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะมีอีกเมืองหนึ่งนะคะชื่อเมืองทกโกโรนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับท่านที่ขับรถมาเที่ยวหรือว่าท่านที่มาจากเมืองไทยแล้วก็มาขับรถเองนะคะก็เพราะว่านิวซีแลนด์จะเป็นมอเตอร์เวย์ยาวๆเลยนะคะก็ถ้าแบบว่าขับมาชั่วโมงสองชั่วโมงจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างหายากนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นมอเตอร์มอเตอร์เวย์แบบว่ายาวเลยนะคะขับได้หนึ่งร้อยสิบนะคะ speed หนึ่งร้อยสิบต่อกิโลเมตรนะคะก็ความเร็วนะคะก็นะคะที่แนะนำนะคะก็จะเป็นเมืองที่จะจอดพักนะคะเมืองถัดไปนี้นะคะก็จะมีห้องนงห้องน้ำนะคะแล้วก็บรรยากาศเมืองนอกอ่าบรรยากาศเมืองรอบนอกก็บรรยากาศดีนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปชมบรรยากาศแล้วก็แนะนำสำหรับท่านใดนะคะที่ขับรถมานะคะเพราะว่าหลังจากเมืองนี้ค่ะก็จะเป็นทอกโกโรเนี้ยเขาจะเป็น อ่า
Are you really?
เศรษฐกิจที่ทำเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่ายังไง ตัดไม้นะคะปลูกต้นไม้ต้นสนนะคะก็จะมีรถ
เออ
ที่จะขนแบบว่าต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ใช่เมืองนี้นะคะอีกเมืองหนึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศนะคะพร้อมๆกันเลยค่ะ
Behind that, which is fairly close.
นี่ไง Caltex เท่าไหร่
Yeah, well, that's the thing.
You can stop.
two seventy.
We can crossing. อ่า
I'll stop here.
yeah yeah crossing.
Yeah.
No, I have แล้ว for you.
Well, it was awkward. Getting
เนี่ย คืออะไร
They sell things.
Daddy? Can you park?
Yeah, the white line and the yellow, so we're in the white.
Ah, we go over there.
Yeah, just walk straight down.
ค่ะพอจอดรถนะคะก็จะเดินย้อนไปนะคะตรงจุดที่เขาจะมีห้องน้ำนะคะติดติดกันก็จะเป็นรูปแกะตัวใหญ่นะคะที่เขาจะเป็นขายของที่ระลึกของฝากนะคะก่อนหน้านี้เราเคยซื้อของฝากที่นี่ราคาไม่สูงมากนะคะแต่ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนเจ้านะคะคือเข้าไปชมแล้วคือราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะแต่ว่าถ้าถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวก็น่าจะรับได้อยู่นะคะอย่างที่วันนั้นเข้าไปชมเนาะอย่างเสื้อเสื้อ jumper ค่ะเสื้อกันหนาวแบบว่าไม่ไม่ใช่เสื้อไม่ใช่เสื้อโค้ทนะคะเสื้อแบบว่าเป็นเหมือนเสื้อไหมพรมอะแต่เขาเป็นเขาทำพิเศษอะจากขนแกะหรือขนอะไรอะดาก็ไม่ได้ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่นะคะตรงนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณตัวละ สามพัน บาทนะคะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณตัวละ หกพัน กว่าบาทนะคะที่เปรียบเป็นเงินไทยนะคะก็ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้านี้เราซื้อให้แฟนตัวที่เขาใส่อยู่นะคะก็แค่ประมาณสามสิบเหรียญก็คือก็ราคาเป็นราคาปกติของที่นี่ค่ะประมาณหกร้อยกว่าบาทก็พอรับได้นะคะแต่ตอนนี้ค่ะเนี่ยค่ะช็อปเนี้ยค่ะเป็นอีกเจ้าหนึ่งเขาเอาสินค้าที่เป็นของที่ระลึกนะคะมาไว้ให้ขายนะคะก็เป็นสินค้าคุณภาพค่ะแต่ว่าราคาบอกเลยค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ
But well, it is turning. The side of cushions of light, isn't it? Toilets over here anyway. It's actually a good stopping point here, eh?
Toilet.
The toilets are really good here.
อ่า <laughs> Big ship.
<laughs>
โอเค เข้าห้องน้ำก่อน ชีสออนไลน์
เนี่ยค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับเมืองทกรัวที่ดาพูดถึงนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นสัญลักษณ์ที่มีผู้ชายนะคะถืออ่าเขาเรียกว่าอะไรเลื่อยตัดไม้นะคะอยู่นะคะ จะเห็นด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเขาจะเป็นอ่าทำเศรษฐกิจก็คือทำเกี่ยวกับปลูกต้นสนเลยนะคะ forest เนาะก็ออกเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ก็จะมีต้นสนนะคะเยอะมากๆนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ก็จะต้องระวังรถบรรทุกนะคะที่ค่อนข้างที่จะขนของมาหนักนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดไม่ชำนาญเนี่ยค่ะก็ต้องดูนะคะ แล้วก็ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นป่าสนนะคะซะส่วนใหญ่หลังจากเมืองนี้ไปนะคะ แล้วก็จะมีรถนะคะรถใหญ่นะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้เจอ อี พี ต่อไปนะคะว่าที่ที่ต่อไปที่เราจะพาไปเที่ยวชมนะคะ เป็นที่ไหนนะคะ Thank everyone for watching. Bye bye. See you.